สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนเช้าๆสายๆหรือเปล่าค่ะของวันที่ 26 นะคะ มาพบกับแนวทางฮานอยนะคะงวดประจำวันที่ 26 นะคะ เมื่อวานเนี่ยให้ตัวเด่นไปนะคะฮานอย 681506 นะคะ วิ่งรูด0กับ6ฟัน0นะ เมื่อวานตัววิ่งรูดตัวฟันแอดไม่เข้านะคะ เข้าไปเข้า851 3ตัวนะคะ851รอบพิเศษนะคะ5115แอดไม่ได้จับมาเนาะมาดูของวันนี้วันนี้ หน้าตาอาจจะแปลกๆหน่อยนะคะ เพราะว่า แอด ลองตัดตัวที่ไม่น่าจะมาออกนะคะ แต่ว่าทุกคนก็ เอาไปใส่ก็ได้นะคะในตารางเนาะ ตัวเด่นในวันนี้ก็คือ136051วิ่งรูด5กับ1วันนี้ให้ฟัน5นะคะฟัน5จากวินในตารางก็จะมีแอดเลือกมาให้นะคะทุกคน3003 5005 6116 3553 3663แล้วก็1331นะคะเบิ้ลก็จะมี1122ส่วนตัวเจาะของแอดก็จะมี3003 5005แล้วก็3553นะ ตัวที่แอดไม่ได้จับมาวันนี้นะคะ ทุกคนเอาไปจับก็ได้นะคะ แต่ว่าแอดเลือกตัวที่เด่นๆมาให้นะคะเผื่อมีทางเลือก น้อยที่สุดนะคะ ตัวที่แอดไม่ได้จับมาวันนี้ก็จะมี1001นะคะ1001แล้วก็6006นะ6006แล้วก็5665นะคะทุกคนที่แอดไม่จับมา3ตัวนะ1001 0660แล้วก็5665นะคะส่วนตัวที่เข้ามาบ่อยๆทุกคนลอง516นะคะทุกคนลองเอา3ตัวนี้ไปจับบินก็ได้นะคะทุกคน แต่ว่าแอดก็เน้นเรื่องรูด5 1 5กับ1ฟัน5นะคะ โอเคค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า